สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ที่ดินโคราชนะครับ วันนี้แมนมีที่ดินสวยๆพร้อมบ้านสวนหนึ่งหลังมานำเสนอครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้ครับจะเป็นที่ดินสวยๆราคาถูกๆแถมบ้านหนึ่งหลัง ติดคลองส่งน้ำสาธารณประโยชน์ครับ เป็นที่ดินที่สวยมากๆนะครับ แล้วก็จะมีความเจริญในอนาคตครับ เพราะว่ากำลังจะเทถนนคอนกรีตนะครับผม สำหรับที่ดินแปลงนี้จะเป็นที่ดินโคราช number สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ครับ ขายที่ดินแถมบ้านราคาถูกติดคลองน้ำสวยๆ เอกสารสิทธิ์จะเป็นโฉนดครุฑแดงเนื้อที่ ห้า ไร่เต็มครับ เจ้าของที่ได้ร้องขายยกแปลงเลยครับ เพียงแค่ หนึ่ง ล้านบาทครับ พร้อมบ้านด้วยนะครับ สำหรับบริเวณตรงนี้จะเป็นคลองส่งน้ำสาธารณประโยชน์หน้าแปลงที่ดินครับ สำหรับคลองส่งน้ำนะครับ จะมีถนนคันคลองสองฝั่งคลองครับผม และถนนคันคลองเส้นนี้แหละครับกำลังจะเทเป็นถนนคอนกรีตกว้าง ห้า เมตรนะครับ และถนนคอนกรีตก็จะมาเทสุดตรงบริเวณหน้าแปลงที่ดินแปลงนี้เลยครับ และอีกไม่นานครับ ไม่น่าจะกี่เดือนนะครับ ถนนเส้นนี้ก็จะกลายเป็นถนนคอนกรีตเรียบร้อยแล้วครับ ทางเข้าทางออกก็จะสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นครับ รถเก๋งเข้าได้ ปิกอัพเข้าได้นะครับ หรือว่าจะเป็นรถหรูๆก็เข้าได้ครับผม และต่อจากถนนคอนกรีตก็จะมีไฟฟ้าประปามาลงด้วยนะครับ บริเวณตรงนี้ก็จะเป็นรถของกรมทางนะครับ ที่เขากำลังเตรียมที่จะปรับปรุงถนนนะครับ แล้วก็ดำเนินการสร้างถนนต่อไปครับ และสำหรับที่ดินแปลงนี้ครับ จะหันหน้าไปทางทิศตะวันตกครับ ทิศเหนือกว้าง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ เมตร ทิศใต้กว้าง หนึ่งร้อยหกสิบสอง เมตร ทิศตะวันออกกว้าง สี่สิบแปด เมตร ส่วนทางทิศตะวันตกกว้าง ห้าสิบ เมตรครับ น้ำอยู่ทางทิศตะวันตกนะครับ ระดับความสูงจากน้ำทะเลอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เมตรครับผม บริเวณนี้ครับ ด้านหน้าแปลงที่ดินจะมีบ้านอยู่หนึ่งหลังนะครับ พร้อมห้องน้ำแล้วก็จะมี ห้องโถงนะครับ หรือว่าจะเป็นโรงเรือนนะครับ อยู่หนึ่งหลังครับ โรงเรือนเมื่อก่อนจะเป็นโรงเรือนเลี้ยงไก่ไข่นะครับผม สำหรับที่ดินแปลงนี้ครับ ถ้าหากท่านใดที่อยากมาอยู่นะครับ เลี้ยงไก่ไข่ทำเศรษฐกิจพอเพียง หรือว่าจะโคกไร่หนองนาโมเดลนะครับ ผมสามารถมาปรับปรุงต่อเติมได้เลยครับผม เพราะว่ามีเกือบครบครันแล้วนะครับ บริเวณนี้จะเป็นหน้าบ้านครับ บ้านจะออกเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวแมนจะพาดูด้านในนะครับ บริเวณด้านในบ้านจะเป็นห้องโถงใหญ่ห้องเดียวเลยนะครับ กว้าง สี่คูณสิบสอง เมตรนะครับ ลักษณะภายในห้องโถงนะครับ ยังใหม่ยังสะอาดอยู่เลยนะครับ แต่ว่าภายนอกก็จะดูซีดๆไปหน่อยนะครับ ต้องมารีโนเวทหรือว่าปรับปรุงต่อเติมนะครับผม หน้าต่างบางบานอาจจะเปิดไม่ได้นะครับผม อย่างที่แมนได้เข้าไปถ่ายบานนี้ก็ชำรุดนะครับ สำหรับราคานี้ หนึ่ง ล้านบาทแมนว่าถูกมากๆเลยนะครับ รีโนเวทอีกนิดเดียวครับ แล้วก็ขอบ้านเลขที่ขอน้ำขอไฟนะครับ ก็สามารถอยู่บ้านหลังนี้ได้เลยครับผม สำหรับท่านใดครับที่ชอบเลี้ยงไก่นะครับ จะเป็นไก่ไข่ไก่ชนนะครับ ก็สามารถมาเลี้ยงได้นะครับ เพราะว่าจะมีโรงเรือนอยู่ตรงนี้นะครับ จะเป็นโรงเรือนเลี้ยงไก่ไข่เก่านะครับ และสำหรับที่ดินแปลงนี้ครับ ถ้าหากท่านใดที่ชื่นชอบและสนใจนะครับ อยากติดต่อสอบถามครับ สามารถติดต่อสอบถามแมนมาได้โดยตรงเลยครับ ทางเบอร์โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ เก้า แปด เก้า ห้า หนึ่ง แปด สาม ห้า สอง ครับ เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์ของแมนด้วยนะครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้ครับ พอถัดจากบ้านออกมานะครับ ก็จะมีบ่อน้ำอยู่หนึ่งลูกครับ สำหรับบ่อน้ำตรงนี้ครับ จะมีขนาดอยู่ที่ สองร้อย ตารางวานะครับ บ่อน้ำลึกประมาณ สี่ เมตรนะครับ แล้วก็ถัดจากบ่อน้ำไปครับ ก็จะเป็นพื้นที่ที่เหมาะสำหรับปลูกต้นไม้นะครับ ประมาณส่วนหนึ่งครับ แล้วก็ถัดจากพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นที่นาทั้งผืนเลยครับ อยู่ด้านหลังแปลงที่ดินนะครับ สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบและสนใจกำลังมองหาที่ดินเหมาะสำหรับสร้างบ้านสวนบ้านไร่บ้านพักตากอากาศบ้านริมนานะครับ ที่ดินแปลงนี้เหมาะมากๆเลยครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้จะใกล้ถนนมิตรภาพเพียงแค่ ห้า กิโลเมตรเท่านั้นครับ ถนนมิตรภาพเป็นถนนมิตรภาพสายสองนะครับ เชื่อมต่อสายอีสานครับผม ที่ดินแปลงนี้นะครับจะใกล้ถนนคอนกรีตเพียงแค่ สามร้อย เมตร ปัจจุบันนะครับ ถ้าถนนคอนกรีตเทเสร็จแล้วที่ดินแปลงนี้จะเป็นถนนคอนกรีตอยู่หน้าแปลงเลยครับ และที่ดินแปลงนี้จะใกล้ไฟฟ้าประปา ห้าร้อย เมตร เพื่อนบ้าน แหล่งชุมชน ร้านค้า ขายของชำเพียงแค่ ห้าร้อย เมตรครับ ใกล้โรงเรียนบ้านปอปอนะครับ แปดร้อย เมตรครับ ใกล้ถนนลาดยางในชุมชน แปดร้อย เมตร ใกล้วัดเพียงแค่ หนึ่ง กิโลครับ และที่ดินแปลงนี้ครับ ก็จะอยู่ห่างถนนมิตรภาพสายสอง ห้า กิโลเมตร รีสอร์ทร้านอาหารจะอยู่ ห้า กิโลเมตรเลยนะครับ ห่างจากปั๊มน้ำมันปตท สิบสอง กิโลเมตร ตัวอำเภอโนนสูง สิบแปด กิโลเมตร อำเภอเมืองโคราช สามสิบแปด กิโลเมตร และที่สำคัญอยู่ห่างจากกรุงเทพเพียงแค่ สองร้อยเก้าสิบเก้า กิโลเมตรครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้จะตั้งอยู่ที่บ้านปอปอ ตำบลดอนชมพู อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมาครับ และสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ